สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เคล็ดลับความอร่อยของเฟิร์นก็คือนี่เลย ผงนัวตราใบเขียวนั่นเอง
ผงนัวตราใบเขียวสามารถใช้ได้กับเมนูต้มผัดแกงทอดได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเมนูสุกี้เฟิร์นใช้ในปริมาณแค่ครึ่งช้อนนะคะทุกคน ผงนัวตราใบเขียวแค่โรยก็อร่อย เติมผงนัวตราใบเขียวของกินกูมิลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะคะ
นะขอชิมแป๊บ อร่อยมาก นี่คือเคล็ดลับความอร่อยของเฟิร์นนะคะทุกคน ต้องนี่เลยค่ะ
ผงนัวตราใบเขียวนอกจากจะให้ความอร่อยในเมนูนั้นๆแล้ว ยังช่วยในเรื่องแก้ปวดหัวไมเกรนทำให้อารมณ์ดี และช่วยคลายเครียดด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เฟิร์นแนะนำเลยค่ะทุกคน ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในเพจกินกูมิกินกันไหม หรือเพจผงนัวตราใบเขียวแค่โรยก็อร่อยค่ะ เฟิร์นแนะนำเลยนะคะทุกคน กลูตาเมต Seasoning Cannabis Powder ตัวนี้ไม่ต้องต้มไม่ต้องเคี่ยว แค่โรยนิดเดียวก็อร่อยค่ะ ไม่มีส่วนผสมโซเดียมจากผงชูรส อร่อยกลูตามิกจากใบเขียว เมนูไหนต้มผัดแกงทอดเพียงแค่โรยก็อร่อยค่ะ 1 ซองบรรจุ 12 กรัม ซองละราคา 30 บาท ซื้อยกแผง 20 ซองราคา 500 บาท หรือ 20 แผงขึ้นไป ส่งราคาแผงละ 420 บาทเท่านั้นค่ะ ผงปรุงใบเขียวเป็นกลูตาเมตจากธรรมชาติ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ ไม่มี MSG ซึ่งนอกจากจะช่วยปรุงแต่งอาหารมื้อโปรดให้อร่อยแล้ว ยังมีส่วนช่วยทำให้หลับง่ายอารมณ์ดี ลดเครียดบรรเทาอาการไมเกรนนะคะ
ให้ทุกมื้อของคุณอร่อยและแถมได้ประโยชน์นะคะ